สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผม ผม Ghost นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเกมใหม่นะครับ เป็นเกม FPS ฟรีบน Steam ชื่อเกม Shatterline นะครับ Shatterline เกมนี้ก็ออกแนวคล้ายๆ Overwatch ผสม Call of Duty หรือจะเรียกว่า Call of Duty Black Ops สี่ ก็ได้ อ่า ระบบทั่วไปนะครับ ผมจะพูดถึงระบบทั่วไปของเกมนี้ก่อน ยังไม่พูดถึงเวลาเล่นมัน อ่า หลักๆเลยครับ ในซีซั่นก็จะมี Battle Pass อันนี้ก็ยังเป็น Alpha อยู่ ก็ไม่มีอะไรอะไรมากครับ เติมก็จะได้สิทธิพิเศษ ถ้าไม่เติมก็ฟรีก็บอก ถ้าเติมก็จะได้สองอย่างนี้ อ่า ผมลองดิ หนึ่งพัน ผมมีหนึ่งร้อยตอนเนี้ย ได้มายังไงไม่รู้ <laughs> แล้วก็ข้างๆนี้ก็จะเป็นภารกิจประจำวันประจำสัปดาห์อะไรประมาณนี้ ประจำสัปดาห์ อ่า ใช่ Today เวลาทีวี ทำอะไรไปแล้วบ้าง อ่า ส่วนตรงนี้ก็เป็นเลือกเซิร์ฟนะครับ ผมจะเลือก ping น้อยสุดคือเซิร์ฟสิงคโปร์ ping ยี่สิบแปด อันนี้มัมไบประเทศอะไรวะ ผมเคยได้ยินเปล่าวะ ไม่คุ้น อันนี้โตเกียวก็คือญี่ปุ่น มัมไบ ผมไม่รู้จัก อันนี้โซลก็คือเกาหลี อันนี้อะไรเนี่ย ซิดนีย์ เอเชียแปซิฟิก อ่า คือใครไม่อยาก ping เยอะๆก็เอาแค่สิงคโปร์ก็ได้ครับ ผมเล่นแค่สิงคโปร์นี่ ใครอยากไปเจออเมริกาก็ไปนี่ครับ ping สองร้อย ยุโรปโอ้โห ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดห้า เล่นยากนะครับเนี่ย ถ้า ร้อยห้าสิบขึ้นไป ร้อยยี่สิบก็ถือว่า ping หนักละ ส่วนนี้ก็จะเป็นระบบเพิ่มเพื่อนเล่นครับ เอาเพื่อนจาก Steam เข้ามา ตอนนี้เกมน่าจะมีแค่ Steam มั้งครับ เป็นเกมที่สัญชาติยูเครนครับผม มีภาษาอังกฤษและภาษายูเครน อ่า เกมนี้ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะ ผมว่าเทียบกับเกม เกมซื้อได้เลยอะ โอ้ก็ยังคุ้มนะ แต่น่าจะขาย Battle Pass กับ skin แหละ ดูทรงละ ตัวละครก็จะมี skill แตกต่างกันไป แต่ปืนจะใช้เหมือนกันได้ครับ skill ความสามารถอะไรก็จะต่างกันดูจากอันนี้ เนี่ย ตัวนี้ พิว เพื่อน น่าจะชุบเพื่อนเร็วตอนนี้ ตัวนี้แหละครับ มีโดรนไป spot ศัตรู ระเบิด ระเบิดนี้โคตรแรงเลยครับ โดนปึ๊บปึ๊บตาย ตัวนี้ผมก็ชอบอีกตัวหนึ่ง มันพุ่งได้ด้วย นี่เหมือนจะถึก เอ๊ะ เป็น skill นี้เหรอ ผมนึกว่าถึก อ๋อ ต้องเข้าไปใกล้แล้วใช้ อ่า ส่วนพวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไปที่ต่อไปเลย อันนี้คือปืนครับ ปืนก็จะเป็น tier ไป tier หนึ่ง tier สอง tier สาม tier สี่ tier ห้า ก็จะมีเท่านี้ แล้วก็เล่นให้ครบ tier ตอนนี้ผมอยู่ tier สองอยู่ ถ้าผ่าน tier สองไปก็จะเป็น tier สาม เราถึงจะซื้อได้นะครับ ตรงนี้ ก็ tier สี่ ผมเพิ่งเล่นเอง เวล เวลถึงเท่าไหร่วะ มันไม่มีบอกเวลด้วย น่าจะบอกเป็น tier มั้งเนี่ย เฮ้ย มีปืนมีให้ลองด้วยครับ ดูนะ เดี๋ยวผมลองนี่ดู ได้ไหมเนี่ย อ่า มีให้ลองด้วย เฮ้ย ไม่ได้ ลองปืน tier อื่นไม่ได้ ต้องปลดล็อกก่อนแน่เลย คล้ายๆ เอามาดัดแปลงใหม่ เนี่ย ไม่งั้นโดนลิขสิทธิ์ ผมคิดว่านะ ตรงนี้ก็ craft อะไรวะ ผมยังไม่เคย craft เลย คือ craft อะไรก็ไม่รู้ craft อาวุธ เลือกไงวะเนี่ย มัน craft มั่วตัวเลยนี่หว่า อ่า ตอนนี้เราก็น่าจะเป็นซื้อเหรียญครับ store ซื้อ เฮ้ย ไม่ใช่ซื้อเหรียญดิ ซื้ออะไรสักอย่าง เติมเหรียญ ยังไม่เคยเติมด้วย บอกไม่ได้ตรงนี้ ครับ ได้อะไร <laughs> เมื่อกี้ skin เอ๊ะ skin มีบวกเอาบวกลดความสามารถด้วยเหรอ เพิ่งรู้ แบบนี้มันก็ pay to win ดิครับ ถ้าแบบเนี้ย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ตอนเล่นน่ะรู้สึกไม่ pay to win เลยนะ เกมนี้ อ่า คราวนี้ก็จะไปพูดถึงโหมดนะครับ โหมดก็จะเป็นโหมดนี้ก็จะเป็น Co-op ครับผม เป็นผจญภัยกับเพื่อน สามคน นี่ใช่ไหม Team size สาม player นี่ สามสิบถึงสี่สิบห้านาที มีบอกปีด้วย โอ้นี่เนื้อเรื่องครับ มันจะบอกเนื้อเรื่องคร่าวๆ คล้ายๆเรื่องเรื่องหนึ่งอะของรัสเซียเรื่องโคม่า รู้สึกตอนเข้ามาแรกๆอะผมรู้สึกว่าเหมือนหนังเรื่องโคม่าเลย ตัวอะไรก็ไม่รู้ คล้ายๆกัน อันนี้ Week Event Week Event ก็จะเป็นโหมดที่เป็นอีเวนต์ บอกว่าเป็นโหมดพิเศษสำหรับเปิดเป็นช่วงๆอะครับ อันนี้ เฮ้ย โหมดวางระเบิดผมอยากได้โหมดนี้พอดี น่าจะมีโหมดนี้ ถ้ามีโหมดนี้ก็โอเคนะเกม อันนี้อะไรวะยังไม่ลองเล่นนะครับ โอ้ ต้น นี่โหมด Versus นี่ก็คือโหมด พี วี พี นะครับ โหมดนี้ก็จะเป็นโหมดคล้ายๆ Hardpoint ของ Call of Duty อันนี้โหมดนี้ก็จะเป็น Con Conquest อ่า คล้ายๆ Hardpoint ของ Call of Duty ส่วนโหมดนี้ก็คือโหมด อะไรวะ Escort โหมดเป็นโหมดดันรถ อ่ะ โหมดดันรถคล้ายโอเกม Overwatch ส่วนโหมดนี้ผมคล้ายๆเกม Counter หรือเกมอะไรสักอย่างที่มันสร้างกล่อง สร้างกล่องเป็นที่กำบังเกอร์ครับ แล้วก็มายิงกัน เหมือนสร้างให้เวลาในกำหนด กำหนดประมาณ สิบ กว่าวิ ยี่สิบ วินี่แหละ ทีมเล่นแมตช์ก็คนน่าจะรู้กันอยู่ว่าเล่นแล้วตายเกิดเป็นทีม อ่า ก็น่าจะมีเท่านี้ โหมดยังไม่ได้เยอะ แต่โหมดเนี่ยกำลังมาอีก สิบห้า ชั่วโมง เกม เฮ้ย นี่น่าจะเป็นโหมด Co-op แน่ๆเลย มันบอกว่า Co-op Mission นี่ Co-op Mission ได้อะไรบ้างวะ ภารกิจ อ่า นี่ผมลืมอันไหนอีก ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ฝาก Subscribe ช่อง YouTube แล้วก็ฝากติดตาม Instagram Fanpage Facebook Ghost ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ